สวัสดีค่ะ FC พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่น้องจากแอดมินพี่ใจพารวย วันนี้ก็จะพามาสรุปฮานอย4นอยของวันที่ 2 กันนะคะเพื่อนจ๋าก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนจ๋าใบนี้ขลังนะคะเพื่อนหรือไม่เปลี่ยนนะคะเลอะๆช่างมันเนาะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยเนาะของ รอบเฉพาะกิจก่อนนะคะเพื่อนจ๋ารอบเฉพาะกิจผลที่ออก3 3 4 6 8มาดูว่าของพี่ใจมีเข้าอะไรไหม <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ34เพื่อนๆจ๋า34ในนี้ พี่ใจไม่ได้ดึงมาเนาะแต่ว่าจะเอามาจับคู่ไว้นี่ค่ะเพื่อนนะตัวแทนกันนะ มาคู่เลยพี่ใจพูดประจำนะว่าเลขพี่น้องสามารถจะจับคู่ได้เนาะพี่น้องจ๋าไม่ใช่ว่ามันออกเลยพี่ใจจะมาพูดนะพี่ใจก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปเหมือนกันลองฟังดูนะคะ ก็อันนี้มาคู่เลยเพื่อนๆจ๋าโชคดีนะมาคู่เลยเลขพี่น้อง แล้วก็2ตัวล่าง68ค่ะเพื่อนๆจ๋า68มานะคะ มาวิ่งรูด8นะตัวนี้ได้รูดนะคะเพื่อนก็แล้วก็ที่ตารางค่ะพี่ใจจะจับไปที่ตารางเนาะ68นะคะ เข้าตัวเด่นแล้วก็ตารางนะคะเพื่อนอันนี้แล้วก็นี่เข้าเป็ดเลขพี่น้องนะคะ โอเคค่ะไปต่อรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษผลที่ออก859 88นะคะเพื่อนๆจ๋า59มีไหม59พี่ใจก็มีในที่ตารางนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่ในตารางแล้วก็เข้าเด่นวิ่งรูด9นะคะ เข้าเด่นที่วิ่งรูด9นะ เพื่อนจ๋าเข้าเด่นที่วิ่งรูด9นะคะ อันนี้ก็คือ พี่ใจพูดประจำเนาะฝั่งจะเน้นรูดนะคะถ้าไม่มีในนี้เราก็ไปดูที่ตารางนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับ88จะเพื่อนจ๋าสำหรับ88มาใน เบิ้ลนะคะพี่ใจก็วางเบิ้ลให้ในเลขพี่น้องนะคะเพื่อนจ๋ามาในชุดตัวเลขพี่น้องเนาะสำหรับสายเบิ้ลที่ชอบเบิ้ลนะคะ ต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกติผลที่ออกนะคะ762นะพี่น้องนะ762เลอะเทอะไปหมดเลยตรงนี้ขอโทษขออภัยนะคะ762เนาะมาในตัวไหนคะเพื่อนจ๋ามาในตัว26ตัวกลับนะคะชุดรวมนะแล้วก็มาในวิ่งรูด6เด่น6นะคะเพื่อน นะคะ มาในไอวิ่งรูด6แล้วก็ในตารางก็มี62นะคะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็ได้ตัว เด่นรูดเนาะได้ตัวรูดนะคะแล้วก็มาที่ ตัวกลับนะคะ2662สำหรับข้างล่าง72นะเอ้ย70ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องจ๋า70พี่ใจก็ไม่มีนะคะเพื่อนจ๋าไม่มีก็คือไม่มีเนาะ นะคะหลุดไปนะคะสำหรับ2ตัวล่างชุดรวมเนาะสำหรับรอบ VIP ค่ะเพื่อนจ๋ารอบ VIP ผลที่ออก 6 3 9นะคะ26มาอีกแล้วค่ะเพื่อน2เด้งไม่ใช่2เด้ง2รอบนะคะ26ในตารางก็5 2 6เรียงกันเลยป้าตาราง3ตัว เรียงเลยค่ะ ตารางนะคะ3ตัวเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะได้เห็นไหมเพื่อนๆพี่ใจพูดประจำว่าเลขพี่น้องอ่ะสามารถจะมาบนล่างได้นะคะถ้าใครจับรูดนะเมื่อวานนี้นะคะได้26เนาะ26ก็มาในชุดรวมแล้วก็39ค่ะเพื่อนๆจ๋า39ก็มาใน เด่นตัวเด่น9แล้วก็มา39นะคะในเด่น3นะคะเพื่อนๆนะคะก็ดูด้วยนะคะเพื่อนจ๋าดูตัวเด่นแล้วก็ดูที่ว่ามันมีตัวไหนที่เป็น ที่9ด้วยนะคะเพื่อนอันนี้ก็มาได้ชุดรวมแล้วก็ชุดเด่นนะคะอันนี้ก็จะได้2เด้งเนาะแล้วว่า มา2เด้งคือรูด6กับ9เลขพี่น้องนะคะแล้วก็มาในชุดรวมแล้วก็มาใน ชุดรวมด้วย นะคะแล้วก็มาที่ตารางก็มานะคะ3ตัวนะคะเพื่อนจะ โอเคเราก็ไปต่อของวันที่3กันเลยค่ะเพื่อนจ๋ายินดีกับพี่น้องนะคะ สำหรับที่เข้ามารับชมแล้วก็มาดูเอากับตัวเลขสวยๆนะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจก็ยินดีนะดีใจกับพี่น้องถ้า ได้ลงไปแล้วลงคลิปไปแล้วพี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าวันที่3พี่ใจให้เด่นอยู่ที่5 6 9อย่าลืมนะคนอื่นเขาอาจจะไม่เขียนแต่พี่ใจจะเขียนทุกรอบนะคะเพื่อนฟังให้จบแล้วก็อย่าบอกว่าเลอะเทอะนะคะ6กับ9นะคะเพื่อนจ๋า7กับ4นะคะเลขฝาแฝดเลขพี่น้องนะพี่ใจก็พูดว่าเลขนำโชคอะไม่รู้อะเขามาด้วยกันนะเพราะว่าเขาชอบมาด้วยกัน โอเคสำหรับเด่น5นะคะพี่ใจก็วางให้นะคะตามล็อกตามตารางคิดว่าความน่าจะมาจะเป็นนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนที่ไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้นะคะเพื่อนๆก็สามารถ จะเลือกจะหยิบจะจับเอาเองได้หรือก็ไปจับคู่ในตารางนะคะตารางจับคู่นี้ก็ สำคัญเหมือนกันนะคะเพื่อนเพราะเขาชอบมา3ตัวเนาะ แล้วก็สำหรับ6พี่ใจก็วางให้6กับ9นะคะถ้าเอา60ไปก็ต้องเอา90ไปด้วยนะคะเพื่อนสำหรับ เพื่อนๆที่เจาะตัวเจาะนะตัวชุดนะคะ เจาะตัวชุดนะคะพี่ใจก็จะวางให้อย่างนี้เนาะ แล้วก็70เหมือนกันค่ะเพื่อนตัว7ก็ต้องเอา4ไปด้วยนะคะถ้าเกิดใครหยิบจับชุดไหนก็หยิบจับไปทั้ง2ชุดเลยเพราะว่า บางทีอ่ะเพื่อนๆจะพูดว่าโอ๊ยเสียดาย6เป็น9 9เป็น6อะไรอย่างนี้นะคะพี่ใจก็เลยต้องเขียนให้ดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นเลขพี่น้องเลข ฝาแฝดอ่ะ สำหรับเด่นแต่ละรอบนะคะอันนี้วิ่งรูดเนาะพี่ใจจะพูดจำว่าเน้นรูดนะคะเพราะว่า ถ้าตัวเด่นมาน่ะคือเรามีโอกาสที่จะได้น้อยได้น้อยได้มากเด้ง2เด้ง3เด้งก็ว่ากันไปเพราะมันเข้ามาประจำเนาะ สำหรับ8กับ3พี่เจก็จะวางให้หรือนะคะแล้วก็สามารถเอาไปจับคู่ได้นะจับคู่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าที่พี่ใจเขียนนี่คือมันเข้ามาน่ะเหมือนอย่างที่เข้ามาเนี่ยทุกครั้งนะคะเขาจะมาคู่ก็ได้นะคะบางทีก็มาแบบว่าเป็น ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนจ๋า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่มาเป็นกำลังใจมารับชมนะคะ ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหาตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ